ราศีมีนเช็คด่วน เปิดดวงราศีมีน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ ถึง 20 มีนาคม การงาน เดือนนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะได้รับความร่วมมือที่ดีแต่ให้ระวังเรื่องความใจร้อน อาจทำให้เกิดความผิดพลาดได้ ควรวางแผนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ การเงิน มีแนวโน้มดีขึ้นรายรับเข้ามาเรื่อยๆ โดยเฉพาะจากงานเสริม หรือลูกค้าเก่าที่กลับมาใช้บริการ แต่ให้ระวังเรื่องการใช้จ่ายเกินตัว เพราะมีเกณฑ์หมดเงินไปกับของที่อยากได้ มากกว่าของที่จำเป็น ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบคนถูกใจจากการทำงานหรือการเดินทาง แต่ความสัมพันธ์อาจยังไม่ชัดเจนต้องให้เวลาพัฒนา คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดีขึ้นมีโอกาสได้ใช้เวลาดีๆร่วมกัน แต่อย่าลืมใส่ใจความรู้สึกของกันและกัน ลดความขี้ระแวงแล้วรักจะราบรื่นขึ้น สุขภาพ โดยรวมไม่มีปัญหาแต่ให้ระวังเรื่องความเครียดสะสม และพักผ่อนไม่เพียงพอ อาจส่งผลต่อระบบย่อยอาหารและผิวพรรณ ควรหาเวลาผ่อนคลาย เคล็ดลับเสริมดวง พกเครื่องรางที่เกี่ยวข้องกับน้ำเช่นเปลือกหอย หรือหินสีฟ้า จะช่วยเสริมพลังด้านอารมณ์และโชคลาภ และแล้วก็มาถึงเลขนำโชค ราศีมีน เลขมงคลเสริมดวงราศีมีน เลขเด่น คือ 2 6 9 และนี่คือเปิดดวงราศีมีน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 หากคุณผู้ชมท่านใด ต้องการดูคำพยากรณ์ชะตาชีวิต หรือดูทริคสายมูอื่นๆ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้ในช่องของเรา ส่วนคลิปต่อไป จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสายมู หรือดูคำพยากรณ์ชะตาชีวิตด้านใด ติดตามได้ที่ช่อง เลขเด็ดมหาเฮง ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และหากแคร์เรื่องดวง ก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ